สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งมาพบกับช่อง Channel Bird ห้านัดนะครับผมวันนี้จะมารีวิวกล้องส่องทางไกลครับ มีไว้ติดรถติดลาไปเที่ยวเขาเที่ยวป่าได้นะครับผม ไม่แพงมากนะครับ ราคาไม่ถึงพันบาทครับ สามารถครอบครองได้สบายๆพวกนี้ ครับ อันนี้ ระยะแปดคูณสี่สิบครับ ขนาดแปดคูณสี่สิบครับแบบอ่าพันเมตรวันหนึ่งหนึ่งกิโลนะครับผม นี่ครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้นานไง แกะออกมามันก็จะนี่แหละมันเป็นยางพาราครับ ยืดหยุ่นได้ เดี๋ยวมันก็จะคืนสภาพนะครับ นี่ครับผมแปะออกมา มีความชัดดีนะครับ ตัวนี้ติดรถติดลาครับผมนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ซองของเขานะครับ Vision King ครับผม ไว้ไปไหนมาไหนนะครับส่อง ปรับได้อะไรได้นะครับผม พอได้ครับผม เราไม่ได้ของแพงอะไรมากมาย พอใช้ได้ครับ มีประโยชน์เยอะครับ เอาไว้ส่องดูข้างหน้าดูอะไรรถติดรถอะไรมีหน้าเหตุเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ยครับผม ดูนกดูอะไร ดูสัตว์ดูอะไรได้หมดครับ ครับพกพา ใส่จะมีซองของเขาอยู่เก็บใส่เป็นอย่างดีฮะ ตัวนี้ก็ ดีเหมือนกันผมใช้ใช้มาดีเหมือนกันไปไหนก็จะติดไปด้วยติดรถติดลา ไปท่องไปเที่ยวไว้ส่องดูกับแฟนนะครับผม โอเคครับ ผมขอหยุดรีวิวไว้แค่นี้ ผมจะรีวิวไม่นาน แต่ละอย่างรีวิวไม่นาน นี่ครับมันจะหมุนเดินเข้าเดินออกได้นะ ความไกลสูงความไกลถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ ใช้ดีครับ ไม่ราคาไม่สูงนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ